นี่นะครับปลาบึกนะครับเดี๋ยวพานิชแนลก็จะหยิบให้ดูนะครับยกให้ดูนะครับอันนี้ตัวกี่โลครับ
ตัวนี้ยี่สิบโล
ยี่สิบโลนะครับมา
ไหวไหมไม่ไหวก็ต้องไหวอะ
อ้าว นี่นะครับก็ เป็นปลาบึกนะครับเอ่อเห็นคุณป้าเขาบอกว่าตัวหนึ่งก็ประมาณยี่สิบโลนะครับปลาปลาตัวแรกที่พานิชแนลก็จะแนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นปลา
ปลากายค่ะ
ปลากายนะครับท่านผู้ชมนี่โล
ปลากายเขื่อนเจ้าพระยา
นี่โลเท่าไหร่อะครับ
อันนี้โลละร้อยแปดสิบจ้ะ
นี่นะครับไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้
ปีนี้เพิ่งได้ตัวแรกเลยค่ะ
นี่ครับหาไม่ได้เลยค่อนข้างจะยากอยู่ใช่ไหมครับ
ที่จะใหญ่อย่างนี้ ใช่ ใช่ค่ะไซส์ใหญ่
อันนี้ไซส์กี่โลนะครับเนี่ย
อันนี้สิบโลค่ะ
สิบโลนะครับปลากายใช่ไหมครับเนี่ยนะครับปลากายจะมีจุดอย่างนี้นะครับไซส์สิบโลลองชั่งดูได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อามาเลยท่านผู้ชม นี่นะครับ ปลาเขานะครับอันนี้ไซส์กี่โลครับพี่จ๊ะ
หกโลค่ะ
นะครับหกโลกว่านะครับเนี่ยนะครับปลาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ตัวนี้เเขาเอาไปทำอะไรอะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับวันนี้พานิชแนลก็พามาที่จังหวัด ชัยนาทนะครับ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ มาที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับตอนนี้ตลาดนี้กำลังเป็นที่นิยมกับ ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งประชาชนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะครับมีทั้งปลาสดนะครับปลาสดนี่ก็คือเป็นปลาแม่น้ำนะครับแล้วก็มีผักสดๆมีผลไม้ หลายๆอย่างนะครับรวมกันก็ มาเที่ยวกันนะครับถือติดไม้ติดมือกันได้เลยนะครับ ที่ ตลาดเขื่อนเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวเราไปชมกันด้านในเลยนะครับ อ่านะครับก็มาอีกร้านหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ป้าอีทเนี่ยเขากำลังดังเลยนะครับในโลกโซเชียลนะครับก็ขายปลาหน้าเขื่อนใช่ไหมครับป้า อ่านะ ขอแนะนำนะครับป้าอีทป้าอีทครับสวัสดีครับเดี๋ยวป้าอีทเขาจะมาบอกว่า
สวัสดีค่ะ
ปลาชนิดต่างๆนะครับว่าเป็นปลาอะไรเอาไปทำอะไรได้มากเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ดูนะครับอันนี้นะครับเป็นปลาบึกใช่ไหมครับ
เป็นปลาบึกค่ะบึกแม่น้ำยกตัวร้อยยี่สิบ
ป้าขายโลเท่าไหร่อะครับ ลกยกตัวโลละร้อยยี่สิบนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
ค่ะ ถ้าหั่นแล้วขีดละยี่สิบบาทหรือว่าสิบแปดบาทสองละอ่า
อ๋อ นะครับ อันนี้ปลา
อันนี้ปลาบึกไหม
เพิ่งเพิ่งจับเลยใช่ไหมครับ
เพิ่งจับได้มาจ้ะ
นี่นะครับปลาบึกนะครับเดี๋ยวพานิชแนลก็จะหยิบให้ดูนะครับยกให้ดูนะครับอันนี้ตัวกี่โลครับ
ตัวนี้ยี่สิบโล
ยี่สิบโลนะครับมา
ไหวไหมไม่ไหวก็ต้องไหวอะ
อ้าว นี่นะครับก็ เป็นปลาบึกนะครับเอ่อเห็นคุณป้าเขาบอกว่าตัวหนึ่งก็ประมาณยี่สิบโลนะครับ นะครับ ยกตัวก็คือร้อยยี่สิบใช่ไหมครับเนี่ยครับ ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับพานิชแนลก็หนักแล้วนะครับ ดูนะครับ
ปลาแดง
ก็ ค่อนข้างจะหาทานยากนะครับอ่ะ วางแล้วนะครับ อ่านะครับก็เดี๋ยวป้าอีทก็จะแนะนำอีกพันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรอะครับ
อันนี้สะนี้สะ อันนี้สายพันธุ์แบบเหมือนมันเป็นเหมือนพวกพวกจำนวนไอแบบผสมเนื้ออ่อนนะ
อ๋อ
มันกลายพันธุ์มาเป็นไอ้ขาว
อ๋อเป็นปลาขาวนะครับก็อันนี้ขายโลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ปล่อยอยู่แค่สองร้อยแปดสิบก็สองร้อยห้าสิบ
อ๋อถ้าเหมาทั้งตัว
เหมาทั้งตัว
เหมาทั้งตัวนะครับ
โลละ
เนี่ยนะครับ ก็ หนักเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับปลาขาวนะครับ
หนักหนักจ้ะประมาณห้าโล
อันนี้นะครับประมาณห้าโลไซส์อย่างใหญ่เลยนะครับอ่าปลาต่อไปเดี๋ยวไปดูต่อเลยนะครับ
ปลา ปลาเนื้ออ่อนจ้า
อันนี้ อันนี้ก็เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมก็อันนี้ก็ไซส์ประมาณไม่ถึงครึ่งโลนะครับ
ใช่มันไปถึงโน่น
เห็นไหมครับก็ที่ร้านป้าอีทนะครับ โลเท่าไหร่ครับป้า
อันนี้ปล่อย ถ้าเป็นขีดขีดละ ห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
แต่ถ้า ถ้ายกโลแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อนะครับ อันนี้ก็ไปทำฉู่ฉี่ทำต้มยำได้หมดเลยนะครับเนี่ยนะครับปลาค่อนข้างหายากนะครับ
ชูชี จ้ะ จ้า
ปลาชื่อปลา
ปลาแดง
ปลาแดงนะครับเนี่ยนะครับเขาก็
แต่คนแต่
หัวเขาจะแดงอย่างเงี้ยครับ
แต่ คนไทยเราเรียกปลาเนื้ออ่อน
อ๋อนะครับอ๋อเรียกว่าปลาเนื้ออ่อนจริงๆแล้วก็เป็นปลาแดงใช่ไหมครับเนี่ยนะครับก็ไม่แพงนะครับ
อ่า อ่า จ้า
มากันได้เลยนะครับอ่าปลาต่อไปเลย
เอานี้ อันนี้ปลากดคังค่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมนะครับปลาหน้าดินเลยใช่ไหมครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับปลากดคังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะมีหนวดยาวๆเนี่ยครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม
จานนี้ปลาขาว
เนี่ยนะครับ
สองห้า
อันนี้เป็นเป็นปลากดสายพันธุ์อะไรครับป้า
หนูขายสองแปดอยู่ เปิดร้านให้ตัว ปลากดคังแม่น้ำ
ปลากดคังแม่น้ำเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไปปลาต่อไปเลย
เทโพเล็กเนี่ยมันไม่มีตัวใหญ่ไม่มีแล้ว
อันนี้นะครับเทโพนะครับก็จะเป็นหูดำเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมจะสับสนนะครับถ้าจะเป็นปลาเทโพเนี่ยเขาจะมีหูดำๆอย่างนี้นะครับดูให้ดีนะครับเนี่ยนะครับคล้ายๆกับปลาสวายเลยนะครับ อ้าวปลาต่อไปเลยหูนี่ก็เป็นปลาแม่น้ำเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้ปลาแม่น้ำกระพงน้ำจืด
มาไปมาได้ยังไงอันนี้ไม่ได้ปลาเลี้ยงด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ปลาตกเป็ด
อันนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้โลเท่าไหร่ครับ
อันนี้อ่ะสามร้อย
โอ้สามร้อยเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะครับถ้าขึ้นห้างก็น่าจะหลายตังค์อันนี้ไซส์ประมาณกี่โลครับ
ห้าโล
โอ้นะครับเนี่ยนะครับ
น้ำหนักดี
อย่างใหญ่เลยครับปลากระพง
ปลา ปลากระพงน้ำ ปลากระพงน้ำจืดอันนี้
โอ้
มีปลาจีน
โอ้มาดูนะครับปลาจีน คุณป้าแกก็ใจดีให้พนิชแนลยกเลยครับอันนี้ก็เป็นปลาจีนนะครับเนี่ยนะฮะ ก็
อันนี้ปลายังไม่ได้แช่เจ๊เพิ่งมาจาก
ปลาจีนนี่โลเท่าไหร่ครับแอนเข้าไปเลย
เหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน
อันนี้โลเท่าไหร่ครับป้า
สองร้อยห้าสิบเปิดร้านให้เลยจากจากสองร้อยแปด
นี่ครับปลาจีนโลเท่าไหร่ครับป้า
ปลาจีนแปดสิบบาท
ปลาจีนนี่เขาเอาไปทำอะไรได้มั่งครับป้า
ต้มยำครับ
โอ้
ต้มยำต้มส้มต้มน้ำยา
โอ้นะครับได้หมดทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยนะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นปลาอะไรอะครับ
สวายลูก
โอ้นี่ครับปลาสวายนะครับ
สวายแม่น้ำเรา
โอ้
หั่น ปลา
อันนี้โลเท่าไหร่ครับปลาสวาย
สวายยกตัวโลละห้าสิบจ้าถ้าหั่นแล้วขีดละหกบาท
โอ้ เอาละครับ
หกบาทเจ็ดบาทแนวเนี้ย พอปลาตามไซส์ตามราคาตามที่มันจะแพงมา
อืม
พอแพงมาเราก็ต้องแพงไปอ่ะ
นี่ครับก็มีหลายๆสายพันธุ์เลยนะครับ
ดีแตก กลัวดีแตกใส่ถุงให้ไหมใส่ดีแตก
ป้าสับสีให้หนูได้ปะ
สับได้แค่นี้ลูก เพราะพี่ไม่ได้ว่าหักสับไปขนาดนั้น ปกติโลละสามสิบแล้วเอาหัวปลาแพง พอไหมสองหัว
เอาสามหัวเลยค่ะ
เอาสามหัวเลย
สับให้หนูค่ะครึ่งครึ่งใช่ไหม หนูเอาไปส่งตู้เย็นไงป้า
ครับก็เดี๋ยวสายๆก็หมดแล้วใช่ไหมครับ
จ้าจ้าเดี๋ยวได้สายหน่อยก็หมดเลยค่ะ
ครับพลาดไม่ได้เลยนะครับได้ปลาสดๆจากแม่น้ำเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ
สับเป็นชิ้นแกงอะนะ
จ้ะ
เอาอะไรเหรอ
สับสี่พอป้า
จ้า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  จะทำให้ลูก
จ้ะหนูเห็นมีดป้าคมดีเลย
เอาเหรอโอ้มีไปคมอยู่แล้ว
จ้ะ คมดีจังเลย ถ้าหนูแล้วก็อีกหลายนัดกว่าจะเข้าอ่ะ หนูเอาไปส่งให้เขาไง ไปห้องเย็นอย่างเงี้ยมันไปลำบาก
เหรอ ปลาบึกร้อยห้าสิบ
ก็นะครับก็ขอฝากร้านป้าอีทด้วยนะครับที่
ปลากดละสองร้อย
ตลาดเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
จ้ากับปลาขาวสองร้อยห้าสิบ
ก็ เขาจะเปิดประมาณตีสี่นะครับแล้วก็ สี่โมงของก็จะเริ่ม หมดแล้วนะครับ ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปเลยนะครับ อ่านะครับก็มาอีกร้านหนึ่งนะครับพานิชแนลขอนำเสนอนะครับที่ตลาดเขื่อนเจ้าพระยาก็ร้านนี้ก็เป็นปลาสด ปลาแม่น้ำเหมือนกันนะครับก็ จะมาสอบถามที่ร้านพี่ยุ้ยนะครับพี่ยุ้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เศรษฐกิจดีไหมครับ
ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแต่ขายหมดทุกวันใช่ไหมครับ
หมดทุกวันค่ะปลา
นะครับ ปลาไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้หายากเลยนะครับอันนี้นะครับปลาปลาตัวแรกที่พานิชแนลก็จะแนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นปลา
ปลากายค่ะ
ปลากายนะครับท่านผู้ชมนี่โล
ปลากายเขื่อนเจ้าพระยา
นี่โลเท่าไหร่อะครับ
อันนี้โลละร้อยแปดสิบจ้ะ
นี่นะครับไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้
จ้ะ ปีนี้เพิ่งได้ตัวแรกเลยค่ะ
นี่ครับหาไม่ได้เลยค่อนข้างจะยากอยู่ใช่ไหมครับ
ที่จะใหญ่อย่างนี้ ใช่ ใช่ค่ะไซส์ใหญ่
อันนี้ไซส์กี่โลนะครับเนี่ย
อันนี้สิบโลค่ะ
สิบโลนะครับปลากายใช่ไหมครับเนี่ยนะครับปลากายจะมีจุดอย่างนี้นะครับไซส์สิบโลลองชั่งดูได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อามาเลย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพานิชแนลจะชั่งให้ดูเลยนะครับ
ชั่งให้ดูนะคะ พอมันห้อยแล้วมันชั่งไม่ได้ พอมันห้อยแล้วน้ำหนักมันลงไปหมด
เห็นไหมครับเกือบสิบโลนะครับโหพี่ยุ้ยแกพูด
จ้ะ น้ำหนักมันมาชนที่หางไง
ใกล้เคียงเลยนะครับดูนะครับ
จ้ะ
ไซส์ใหญ่ๆนะครับอ่านี่นะครับ เนี่ยครับก็เดี๋ยว <laughs> ขอประทานโทษพี่ยุ้ยจะวางให้นะครับ
ได้ได้ได้เลยค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะครับไซส์อย่างนี้ หาหาทานยากนะครับ
ใช่
ก็ พี่ยุ้ยบอกอีกทีนะครับโลเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบจ้ะนี่ปลากายไซส์ใหญ่เลย
ร้อย ร้อยแปดสิบนะครับ
จ้ะถ้าไซส์เล็กก็ร้อยห้าสิบก็คือไซส์สี่โลเนี่ยค่ะ
อ๋อจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอ่าพี่ลองหยิบดู
เนื้อเนื้อเนื้อไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนี่ทานเหมือนกันไหมครับพี่ยุ้ย
ทานเหมือนกันอร่อยเหมือนกันแต่ปริมาณมันได้เยอะกว่า
อ๋อนะครับอ่าปลาต่อไปนี่ก็เดี๋ยวก่อนนะฮะโลละอีกทีหนึ่ง
ไซส์ใหญ่ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบนะครับ
ไซส์รองลงมาคือร้อยห้าสิบจ้ะ
นะครับก็พลาดไม่ได้เลยครับเอาไปเป็นทำปลาทอดมันใช่ไหมครับแล้วก็อะไรได้อีกฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีปลาเขาแนะนำปลาเขา
อ๋อปลาเค้าใช่ไหมครับเนี่ยนะครับปลาเค้านี่ที่ทางตลาดค่อนข้างจะเยอะอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ตัวกิโลครับ
จ้ะ ปลาเขา ใช่ ประมาณประมาณสี่โลได้สามสี่โลประมาณ
สี่โลนะครับโลเท่าไหร่ครับ
ของยุ้ยขายสองร้อยห้าสิบ
เอาไปทำอะไรมั่ง
ผัดชาทอดกระเทียมได้ค่ะ
ผัดฉานะครับดูนะครับโอ้โหได้เยอะแยะเลยนะครับปลาต่อไปคือปลาอะไรครับ
ปลาสวายค่ะ
โหดูนะครับปลา
เป็นนางเอกของที่นี่
ปลาสวายไม่ใช่
ใช่ ลงข่ายมาค่ะเนี่ยรอยข่ายเห็นชัดเลย
คล้ายๆกับปลาบึกเลยนะครับเนี่ยฮะโอ้โหดูนะครับ
ใช่ ด้วยความที่ว่าแม่น้ำเราอุดมสมบูรณ์ปลาเราอ้วนืแล้วก็ตัวใหญ่
อ ม ตอนนี้นะครับโลเท่าไหร่อะครับปลาสวาย
สำหรับวันนี้ อ่าสี่สิบบาทค่ะราคามันขึ้นมาปลาสวายจ้ะ
สี่สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็
ทำให้นะคะ
ทำทำให้ด้วยแล้วก็ทำเป็นอะไรได้มั่งครับบริโภค
จ้ะ อ่าอ่าเราไปแล่เป็นเนื้อเนี่ยแล้วมาทอด ผัดกะเพราผัดฉ่าทำอะไรได้หมดเลยค่ะจ้ะ
อืม ได้หมดเลยใช่ไหมครับก็
จะเนื้อฉ่ำมากปลาสวายเครื่อง
ปลาต่อไปนะครับเนี่ยนะครับก็เห็นบอกว่าเป็นปลาหายากด้วยใช่ไหมครับคือ
เป็นปลาหายากแห่งปีเลย
นี่ใช่ไหมครับอันนี้ปลาอะไรปลาม้า
ใช่ค่ะ ปลาม้าค่ะ
นี่นะครับเอ่อถ้าท่านผู้ชมจะไปที่บึงบรเพชรนะครับ
ปลาม้า
เขาจะมีเสียงร้องด้วยนะครับ
อ๋อ
ลองไปเทสเสียงได้ที่บึงบรเพชรนะครับเขาจะมีแบบ สาธิตเอ่อเสียงให้เห็นเลยนะครับว่าเสียงของเขาเป็นยังไงก็นี่ก็คือปลาม้านะครับดูนะครับ ไซส์ใหญ่อย่างนี้หายากนะครับ
ใช่เนื้อจะอ่อนนุ่มเป็นสีชมพูเลยค่ะ
โลเท่าไหร่อะครับ
สี่ร้อยค่ะปลาม้าใหญ่
โลละสี่ร้อยนะครับสดสดมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสดๆค่ะลงขายมาเลย
อ้าวปลาต่อไปเป็นปลาอะไรเอ่ย
ยุ้ยแนะนำปลาแดงตัวนี้ค่ะปลาแดง
โอ้นี่นะครับปลาแดงนี่ครับตัวตัวเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ
สดๆตาใสๆเพิ่งมาเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นฤดูการ
ใช่ค่ะ
หาปลาด้วยใช่ไหมครับ
เนี่ยเหงือกแดงๆอย่างนี้เลยพี่
นี่นะครับ นะครับการดูสดๆก็จะดูอย่างนี้นะครับเนี่ยสดมากเลยนะครับท่านผู้ชมคือตัวเขาจะแดงเลยนะครับ
จ้ะ ใช่
มันคล้ายๆกับปลาเนื้ออ่อนเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะมันเป็นเขาเรียกอันเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อนะครับอ้าว
ใช่
อันนี้ก็เป็นไข่อะไรเอ่ย
ไข่ปลาตะเพียนไข่ปลา
ไข่ปลาตะเพียนนะครับนี่ท่านผู้ชมยังเยอะเลยนะครับเอาไปทำอะไร
จ้ะ พอไปต้มแล้วเนื้อมันจะเป็นสีค่ะไอสีเหลืองค่ะ
โลเท่าไหร่อะครับ
ร้อยยี่สิบยุ้ยแค่ร้อย
ร้อยยี่สิบนะครับเอ้าเมื่อกี้ลืมถามไปอันนี้ปลาแดงนี่โลเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ
สี่ร้อย ห้าสิบเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมถ้าเข้ากรุงเทพก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับ
แดงๆใหม่ๆเลย ใช่
อ่าดูนะครับก็ ไม่มีอะไรครับเอาปลาแปลกๆมาเลยครับนี่นะครับ
เอา เอามีปลาหลดก็ไม่ไม่
อันนี้ พี่ยุ้ย
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นปลาปลาลิ้นหมาใช่ไหมใช่ปะ
ใช่ค่ะปลาลิ้นหมา
โอ้มี
บางคนเรียกอ่าลิ้นมังกร
โอ้โหนะครับลิ้นมังกรดูนะครับแบนๆอย่างนี้เลยนะครับ
ทอดกระเทียมอร่อยค่ะ
ปลาเขาจะอยู่ข้างบนเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ก็เห็นพี่ยุ้ยเขาบอกว่าเอาไปทอดกระเทียมอร่อยนะครับ
ไข่ปลาตะเพียนโลละร้อยยี่สิบ
โลเท่าไหร่ครับผม
สองร้อยค่ะร้านยุ้ยขายสองร้อย
โลละสองร้อยนะครับอ่านี่นะครับอันนี้ก็เป็น
แล้วก็จะเป็นปลาหลดไซส์เล็ก
อ่านะครับ ปลาโหลดอีกแล้วนะครับปลาโหลดไซส์เล็กอันนี้โลเท่าไหร่ครับพี่ยุ้ย
ร้านยุ้ยขายสองร้อยยี่สิบ
อ่านี่นะครับสองร้อยยี่สิบเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะครับปลาโหลดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไปใส่เกลือค่ะ
ก็เห็นบอกว่าเอาไปตากแห้งแล้วทอดทอดกรอบๆได้
ใช่ค่ะ ปลาหลดเนี่ยจะต้องทานเดือนตุลาพฤศจิกาช่วงลมหนาวมาเป็นปลาที่อ้วนและมันค่ะ
อ๋อนะครับ โอ้นะครับก็
เป็นฤดูกาลของเขา
เอ่อก็ช่วงสุดท้ายนี้พี่ยุ้ยมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
ร้านยุ้ยเป็นร้านเล็กๆเป็น
อ่านะครับ
อ่าอยู่ซอยแรก ค่ะถ้ามาตามรายการของพี่ยุ้ยลดให้สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อนะครับถ้ามาจากพานิชแนลจะได้มีส่วนลดเปล่าครับ
ค่ะสิบเปอร์เซ็นต์ยุ้ยให้สิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ้าวนะครับถ้าให้ท่านผู้ชมอ้างได้เลยนะครับมาจากช่องพานิชแนลนะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสวัสดีครับน้องเนย อ่าเนี่ยครับน้องเนยแกแจ้งมาว่าตรงนี้ก็จะเป็นปลาเขานะครับน้ำหนักตัวประมาณกี่โลครับเนี่ยฮะ
ประมาณสี่โลได้ค่ะ
อันนี้เพิ่งขึ้นมาสดๆเลยหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ เอ่อประมาณสี่โลเลยใช่ไหมครับก็ขายโลเท่าไหร่อะครับปลาเขา
ห้าสิบค่ะ
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมโลละสองร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำอะไรอะครับ
ไป ผัดฉ่าได้แกงป่าได้
โอ้ผัดฉ่านะครับท่านผู้ชมไม่มาไม่ได้แล้วนะครับชั่วโมงนี้อันนี้นะครับปลาปลาเขานะครับก็ไซส์สี่โลกว่าใช่ไหมครับ ยังใหญ่เลยนะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ยกไม่ไหวเลยนะครับดูนะครับท่านผู้ชม ปลาต่อไป มาดูกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นปลา
กายค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะจับ
ดูนะครับอันนี้ก็เป็นปลากายนะครับ ปลากายนี่ก็ เขาจะมีจุดดำๆอย่างนี้นะครับ ก็มาที่ร้านน้องเนยได้นะครับก็ปลากายนี่ก็เอาไปทำทอดมันเอาไปขูดนะครับ ก็นี่สดๆขึ้นมาจากแม่น้ำเลยใช่ไหมครับเนี่ยนะครับ ยังใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ปลากายตัวนี้โลเท่าไหร่อะครับ
กิโลละร้อยค่ะ
โลละร้อยนะครับไม่แพงเลยนะครับท่านผู้ชม
ร้อยสามสิบจ้ะ
อันนี้ก็เป็นปลาอะไรเอ่ย
ปลาเทโพค่ะหูเขาจะดำตรงนี้
อันนี้นะครับ เห็นไหมครับปลาเทโพ เนี่ยนะครับลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็น
หูดำข้างคีบ
หู คล้ายๆกับกับปลาสวายเลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับก็ตัวหนึ่งก็ประมาณโล
ตัวนี้ประมาณรวมตัวแปดสิบค่ะ
โอ้นะครับ โลเท่าไหร่อะครับ
แปดสิบบาท
โลละแปดสิบบาทนะครับปลาเทโพนะครับก็ หายากอยู่นะครับ ลักษณะของเขาอาจจะคล้ายๆกับปลาสวายใช่ไหมครับดูนะครับ ก็ที่ร้านน้อง
น้องเนยค่ะ
น้องเนยนะครับ
ร้านเจ๊หน่วยปลาสด
โอ้นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นปลาอะไรเอ่ย
ปลาสังวาสค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมที่ไม่เคยเห็นปลาสังวาสนะครับของเขาเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ
ทอดกรอบๆชูฉี่อร่อยมาก
โอ้ใช่ไหมครับเนี่ยนะครับ โลเท่าไหร่ครับ
กิโลละร้อยค่ะ
โลละร้อยนะครับท่านผู้ชม
มีปลาหลดค่ะ
อ่า อันนี้ก็ ปลาต่อไปนะครับนี่แหละครับลักษณะปลาหลด ปลาหลดเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โลเท่าไหร่อะครับ
สองร้อยสามสิบค่ะ
สองร้อยสามสิบอ่าเป็น
ใส่เกลือ
เป็นปลาสดๆเลยนะครับ เอ่อปลาหน้าเขื่อนเหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้เป็นปลาอย่างเลี้ยง
ปลาปลาทุ่งค่ะ
อ๋อปลาทุ่งนะครับดูนะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น
สวายทอนค่ะ
โอ้นะครับ
บางคนซื้อน้อยอะไรอย่างเงี้ยช้อนค่ะ
ดูนะครับอันนี้ก็เป็น เนื้อปลาสวายนะครับดูนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ อ่านะครับอันนี้ก็ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นปลาสวายนะครับ เนี่ยนะครับลักษณะเขาจะคล้ายๆกับปลาเทโพแต่ว่าตัวเขาจะ
หูเขาจะไม่มีดำ
โอ้นะครับเนี่ยนะครับ
หูเขาจะไม่ดำแต่เทโพตัวนี้หูจะดำ
โอ้เนี่ยนะครับก็สังเกตกันง่ายๆนะครับ มีหู
ดำ
หูดำกับไม่มีหูดำนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นปลาสวายนะครับ เป็นปลาแม่น้ำไซส์อย่างใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้โลเท่าไหร่ครับน้องเนย โลละสี่สิบนะครับโลละสี่สิบนี่เข้าไปทำอะไรได้มั้งครับ
อันนี้ไปแกงไปใส่เกลือได้ทุกอย่าง
โอ้นะครับเอาไปแกงเอาไปใส่เกลือได้ทุกอย่างเลยนะครับดูนะครับ ก็ไซส์ใหญ่ๆนะครับ อ่านะครับก็มาอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นร้านป้าตุ๊กนะครับ ก็ป้าตุ๊กครับสวัสดีครับ นี่นะครับก็ป้าตุ๊กเขาจะมีแบบ เอ่อเป็นปลาอะไรนะครับเนี่ยฮะ ปลาสวายย่างเลยใช่ไหมครับ เหมือนคล้ายๆจะลมควันป่ะฮะ
เป็นย่างเตาอบ
เข้าไปทำอะไรอะครับ
โค้งนะคะ
โอ้นะครับท่านผู้ชมเป็นปลาสวายย่างนะครับก็เอาไปต้มโค้งกันนะครับโลละเท่าไหร่ครับป้า
ตัวตัวละร้อยยี่สิบ
ตัวละร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็เขาทำให้ ไว้ให้เลยนะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นปลาอะไรเอ่ย เป็นสวายอีกแล้วนะครับ
เป็นเทโพ
โอ้นะครับ อันนี้นะครับดูนะครับเปรียบเทียบกัน ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นปลาเทโพเขาจะมีแบบคล้ายๆหูดำ โอ้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปลาสวายเห็นไหมครับท่านผู้ชม เนี่ยจะไม่มีอันนี้เป็นปลาเทโพท่านผู้ชมต้องเข้าใจให้ถูกนะครับเดี๋ยวจะซื้อผิดไปอันนี้ก็เป็นปลาอะไรอะครับ เนี่ยแหละครับปลาลึง ปลาลึงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่างทองเขาจะเรียกอะไรสายยู
เข้าไปทำอะไรกันได้ครับเนี่ยฮะ
ทำได้ทุกอย่าง
โหโลเท่าไหร่อะครับ
อันนี้โลละร้อยยี่สิบ
ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับปลาลึงนะครับลักษณะเขา เหมือนคล้ายๆปลาสวายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่มันแตก
ลักษณะเขาดูยังไงครับปลาลึงอะครับ
มันแตกต่างกันค่ะ
แตกต่างกันตรงไหนอะครับ
ในหุ่นผิวเขาจะละเอียดยิบ
อ๋อเนี่ยนะครับ ผิวเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยแต่ลักษณะเขาก็
มันคนละลักษณะ
โอ้
ถ้าเทโพมันก็จะแตกต่างคือหู
ท่านผู้ชม อันนี้นะครับเทียบกันไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นปลาลึงนะครับเอ่ออันนี้ก็เป็นปลาเทโพ อันนี้ก็เป็นปลาสวายนะครับเนี่ยแหละครับปลาเทโพก็จะมีหูดำอย่างนี้นะครับ เนื้อเขาจะทานไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับอันนี้ปลาลึงนี่โลเท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ
มันแพงขึ้นมาหน่อยคือไม่มีปลา
โอ้นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ปลาลึงนะครับก็ไซส์กำลังดีประมาณกี่โลครับกระตุก
ตัวนี้สามโลกว่าค่ะ
สามโลกว่านะครับเนี่ยนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาอะไรเอ่ย
อันนี้ปลากดค่ะ
นี่นะครับ ปลากดคังใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะกดขังไปแล้ว
อ๋ออันนี้ก็เป็นปลากดเฉยๆนะครับเนี่ยนะครับก็เอาไปทำอะไรได้มั่งครับ
อันนี้ก็ได้แกงเผ็ดแกงป่า
แกงเผ็ดกับแกงป่านะครับโลเท่าไหร่ครับมาตุ
โลละแค่แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับก็ถ้าเข้าไปในกรุงเทพก็น่าจะหลายตังค์อยู่ใช่ไหมครับนี่นะครับปลากดนะครับ
ร้อย
อันนี้เป็นไข่อะไรเอ่ย
ไข่ปลาสวายค่ะ
นี่นะครับไข่ปลาสวายนี่เขาทำอะไรได้มั่งครับ
อันนี้ก็คือผัดหน่อไม้
ขอ โอ
แล้วก็ต้มยำ
้ นี่นะครับท่านผู้ชม ไข่ปลาสวายนะครับก็
จับพวงมันจะสวย
ครับเขาก็จะทำเป็นต้มยำนะครับก็ได้ทุกอย่างเลยนะครับเอ่อโลเท่าไหร่ครับ โลละร้อยสามสิบเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะครับไข่ปลาสวายนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับที่ตลาดเขื่อนเจ้าพระยานะครับเอ่อจะเขาจะเป็น เอ่อตลาดแบบตลาดเช้าครับเปิดตั้งแต่ตีสี่ก็ประมาณสี่โมงก็หมดแล้วใช่ไหมครับ ต้องรีบมานะครับจันทร์ถึงเสาร์ โอเคครับ นี่นะครับมาที่ร้านน้องจ๊ะนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูปลาตัวไซส์ใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาเค้านะครับเนี่ยนะครับ ยังใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ปลาเค้านะครับอันนี้ไซส์กี่โลครับพี่จ๊ะ
หกโลค่ะ
นะครับหกโลกว่านะครับเนี่ยนะครับปลาเค้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ตัวนี้เอ่อเขาเอาไปทำอะไรอะครับ
ลวกจิ้มได้ค่ะ
ลวกจิ้มนะครับ
ทอดน้ำปลาแกงชูชีต้มยำได้หมดเลยค่ะ
อ๋อได้หมดเลยนะครับดูนะครับ
เมนูครอบจักรวาลเลยค่ะ
ก็ โลเท่าไหร่อะครับพี่
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบเท่านั้นเองนะครับถ้าเข้ากรุงเทพก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
หายากนะครับ
ปกติมันก็สามร้อยได้ แต่นี้ปลายังไม่ได้แช่เย็น
โอ้นะครับ
เราก็ขายไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อนะครับเนี่ยนะครับปลาเขานะครับแล้วปลาต่อไปนะครับ
ค่ะ เทโพค่ะหูจะดำ
นี่นะครับเทโพกับปลาสวายก็จะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ปลาเทโพนะครับก็จะเป็นหูอย่างเงี้ยดำๆนะครับ
ดำ
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
ขีดละสิบบาท
ขีดละสิบบาทเท่านั้นก็โลละร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าปลาต่อไปนี่เป็นอะไรเอ่ย
ปลาโหลด
อันนี้ปลาหลดไม่ใช่แม่น้ำปลาท้องนาใช่ปะครับ
ปลาเขาดักรอบอะค่ะ ติดรอบติดใส่
โอ้ อันนี้เอาไปทำอะไรบ้างครับเนี่ยฮะ
ส่วนลูกค้าส่วนใหญ่ไปทอดทอดแกงชูชี แล้วก็แกงป่า
อ๋อ อ๋อนะครับ
ต้มยำ
โอ้ได้หมดเลยใช่ไหมครับโลเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
ใช่ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
ลากกล้วยอยู่ในทราย
อ๋อเนี่ยนะครับ
พี่กดสวิตช์ก่อนค่ะ กดสวิตช์
<laughs> ไม่เป็นไรครับ อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะค่ะ
อ่านะครับมาดูปลาลากกล้วยที่เขาเอาไปตากแห้งครับแต่ตอนนี้ก็เป็นปลาสดนะครับเนี่ยขออนุญาตนะครับจ๊ะ
ได้หลายเมนู ส่วนใหญ่ร้านอาหารจะไปชุบแป้งโกกิแล้วทอดค่ะ
นี่นะครับปลาลากกล้วยนะครับที่เขาเอาไปชุบแป้งใช่ไหมฮะ
ชุบแป้งโกกิ
โอ้ดูนะครับ
โรยแป้งโกกิแห้งๆแล้วก็ทอดเลย
อ๋อนะครับก็
บางบางบางเมนูก็บางร้านอาหารก็เอาไปทอดแล้วก็แกงชูชีสามรส
โอ้นะครับอันนี้ปลาปลาลากกล้วยที่ร้านพี่จ๊ะเขานะครับ
เนื้ออร่อยมาก
อันนี้ปลาแบบมาสดๆเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
ดูนะครับมาดูกันใกล้ๆนะครับปลาลากกล้วยเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยแหละครับก็เนื้อเขาจะทานอร่อยนะครับเวลาเอาไปชุบแป้งทอดนะครับ
พวกนี้เป็นปลาฤดูกาลค่ะ หมด หมดฤดูก็จะไม่มี
โลเท่าไหร่ครับพี่จ๊ะ
ราคาเดียวกันค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
ราคาเดียวกันเลยใช่ไหมอ๋อ อ่าปลาต่อไปอันนี้ปลาอะไรเอ่ย
ปลาเนื้ออ่อน
อ่านี่นะครับดูนะครับอ๋อปลาเนื้ออ่อนไซส์ไซส์ประมาณกี่ขีดครับ
ไซส์ประมาณสองขีดค่ะ
โอ้ดูนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
สองขีด
ไซส์ประมาณสองขีดหายาก
ยากมาก วันนี้ราคาสูง
โลเท่าไหร่ครับ
วันนี้เพิ่งขึ้นมาขึ้นเป็นสี่ร้อยแปดสิบ
โอ้นะครับสี่ร้อยแปดสิบนะครับก็
ปกติจะสี่ห้าแต่มันไม่ได้ปลามาเลยใช่ก็เลยต้องขึ้นให้เขา
อืมนะครับ ครับเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นปลาเทโพใช่ไหมครับ
เหมือนกัน
ส่วนตรงนี้ก็เป็น
บึก
ดูนะครับเนื้อปลาบึกเขาแบบ ตอนนี้คุณจ้าเขาก็หั่นเป็นท่อนๆเพื่อจะแบ่งขายให้กับลูกค้าใช่ไหมครับ
ขายง่ายกว่ายกตัวขายยาก
ชิ้นหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่อะครับ
โลกว่าสองกิโลไม่เกินสองโล
ปลาบึกนี่เขาเอาไปทำอะไรอะครับ
ลวกจิ้มผัดชา แกงป่าต้มยำ
โอ้ได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ
หนังจะกรอบนะคะ ยิ่งใหญ่หนังยิ่งกรอบไม่เหนียว
โอ้เนี่ยแหละครับ ก็ขายโลเท่าไหร่ครับพี่จ๊ะ
ขายโลสองร้อยค่ะ
นะครับก็
โลละสองร้อย
โลละสองร้อยเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะครับต้องปัดแบ่งเลยนะครับ
ได้แต่เนื้อล้วนๆเลย
โอ้นะครับ ก็พี่จ๊ะมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ โทรมาก่อนได้
อ๋อนะครับตลาดเขาเปิดตอน ตีสี่นะครับก็เหมือนเดิม
อ่าส่งห้องเย็นนะคะ วันละสองรอบ รอบเช้ากับรอบบ่าย
อ๋อนะครับ
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยออกค่าส่งเอง
อ๋อนะครับก็
ใช่ส่ง
สั่งได้เลยอ๋อนะครับก็ขอฝากอีกร้านหนึ่งนะครับร้านพี่จ๊ะนะครับเดี๋ยว
ใช่ ยังไงโทรมาค่ะ เบอร์โทรอยู่ข้างบน
อ่านะครับโอเคนะครับเนี่ยแหละครับตามเบอร์เลยนะครับ
ค่ะ
อ่านะครับก็มาอีกร้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นลุงแดงนะครับเออลุงแดงนะครับอันนี้ครับลุงแดงเขาก็ขายกุ้งแม่น้ำนะครับเนี่ยนะครับ ก็คือแม่น้ำเรานี่เองเลยใช่ไหมครับ ดูนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเออเป็นกุ้งแม่น้ำสดๆยังเป็นๆอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ตายนะครับก็โลเท่าไหร่ครับลุงแดง
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบนะครับไซส์อย่างนี้ หาทานยากนะครับก็ขึ้นมาที่แม่น้ำสดๆเลยนะครับโอ้ดูนะครับ ประมาณสิบสองตัวโลนะครับก็อันนี้เอาไปทำอะไรได้มั่งครับคุณลุง
ต้มยำปิ้งย่างได้
โอ้ต้มยำปิ้งย่างได้หมดเลยนะครับเนี่ยนะครับก็มาที่ตลาด ตลาดอะไรครับเนี่ยฮะ
ผมก็จำชื่อไม่ได้
อ๋อตลาดเขื่อนเจ้าพระยานะครับก็ แนะนำด้วยนะครับลุงแดงนะครับแกจะมาขายทุกวันป่ะฮะ มาทุกวันเลยนะครับก็ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับลุงแดงโอเคครับ อ่านะครับในช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับพานิชแนลขอฝากด้วยนะครับ ที่ตลาดเขื่อนเจ้าพระยานะครับมีปลาแม่น้ำสดๆนะครับมีผักสด มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับก็ขอเชิญชวนมากันได้เลยนะครับที่ตลาดเขื่อนเจ้าพระยานะครับ อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับวันนี้พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องพานิชแนลด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ